สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะพามาซื้อเกมที่ราคาโคตรจะถูกกัน เกมเช่น Minecraft Terraria GTA Sand GTA อะไรพวกนี้เกมฟาร์มที่มันเสียเงินใน Play Store ของแท้แน่นอน แอดไม่ได้สปอนเซอร์นะ แอดเห็นสปอนเซอร์ด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาพามาซื้อเกมนั่นแหละ มีคนขอมา Terraria แต่ผมไม่อยากให้ทุกคนเล่นแบบ lag ไง หรือไวรัสเข้าเครื่องไงครับ หรือ Minecraft ที่มันมีไวรัสแอบแฝง แต่วันนี้ผมจะมาพามาซื้อในราคาที่ไม่เกิน 20 บาทกัน แอดเฟซเข้าไปเลยครับ แล้วก็ทักไปเลย ว่าอยากซื้อเกมอะไรเดี๋ยวเขาก็ส่งมาครับเนี่ย ตัวจริงผู้ติดตาม หรือมีคนอื่นแนะนำก็แนะนำด้วยนะครับ เพราะผมรู้จักแค่คนนี้คนเดียว เครดิต เนี่ยครับ ทักไปเลย เขาไม่สปอนเซอร์นะ ผมเคยซื้อกับแอดเขาเนี่ย ราคา rate เกมก็ประมาณนี้ครับ ไม่เกิน 20 บาท หรืออาจจะมีเกมอื่นๆอีกมาก เขาเอาใส่แค่นี้ ได้ทั้ง iOS และ Android ใครสนใจก็ไปซื้อได้เลยครับ เพราะผมห่วง FC ผมไง FC ผมมีคนเดียวเอง <laughs> เขาขอมา แต่ผมไม่อยากให้เขาเล่นเกมของเถื่อนไง เดี๋ยวมันจะแหลกไวรัสเข้า แอดไปเลยครับไม่โกงแน่นอน แค่ 20 บาทเองเนี่ย Minecraft เกมอะไรก็ไม่รู้ เนี่ย เทอราเรียเนี่ย 20 บาท คงรู้แล้วใช่ไหมครับ เขาก็จะให้รหัสอีเมลเรามาแล้วก็เข้า แล้วก็รอส่งรหัสยืนยันแล้วเขาก็เข้ามา มีอะไรงงก็ถามแอดเขาได้เลย อย่าลืมสปอนเซอร์นะครับ แอดถ้าเห็นนะ
เซตหยอดสูตรต่อสูตรพอตามด้วยซีหมอสองห่อใส่ไข่กูสักหน้าสักคิ้วสักแขนสักไหล่แล้วมึงมองเฮีย
ไปละ บายบาย